องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐได้เปิดโครงการสนับสนุนการดำเนินงานบริการการแพทย์ฉุกเฉินประจำปีงบประมาณ 2568 ครับ นายปรีดาเชื้อผู้ดีที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี และนายกอบต.ท่าอิฐเป็นประธานเปิดโครงการสนับสนุนการดำเนินงานบริการการแพทย์ฉุกเฉินตำบลท่าอิฐประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและเพิ่มทักษะการปฐมพยาบาลและการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานแก่ประชาชนในพื้นที่รวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยและอาสาสมัคร โดยมุ่งหวังให้สามารถช่วยเหลือผู้ประสบเหตุฉุกเฉินได้อย่างถูกต้องและทันท่วงที ภายในโครงการมีกิจกรรมอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ อาทิการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ และการฝึกปฏิบัติ CPR แบบใช้มาร์ค CPR และการใช้เครื่อง AED ผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่และประชาชนจำนวน 30 คน ซึ่งทุกคนจะได้รับความรู้และทักษะที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ โดยมีทีมวิทยากรจากโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง เป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้และฝึกภาคปฏิบัติ นายปรีดาเชื้อผู้ดีกล่าวว่าการจัดอบรมในครั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์ฉุกเฉินของชุมชน เพื่อสร้างความมั่นใจว่าหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น ประชาชนและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จะสามารถช่วยเหลือได้ทันที ลดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน โครงการนี้สะท้อนถึงความตั้งใจของอบต.ท่าอิฐที่จะพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินในระดับตำบลให้มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับมาตรการด้านสาธารณสุข และเป็นการเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ได้อย่างแท้จริงครับ